ครับแต่จากนั้นเรียนเชิญเสนาธิการกองพลทหารราบที่หกครับ ขอเรียนเชิญเสนาธิการกองพลทหารราบที่หกครับได้รับมอบจาก ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดครับขอเรียนเชิญ ครับจำนวนเงินที่มอบบำรุงขวัญนะครับให้สิบเอกจิรายุสิงห์อ้นนะครับ สองหมื่น บาทจ่าสิบเอกธวัชชัยบุษภา หนึ่งหมื่น บาทสิบเอกนพพลบุญเลิศ หนึ่งหมื่น บาทสิบเอกกฤษดาน้อยโคตร หนึ่งหมื่น บาทสิบเอกอมรินทร์ผาสุข หนึ่งหมื่น บาทและสิบโทต่อพงษ์พันดวง หนึ่งหมื่น บาทนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพร้อมทั้งข้าราชการตำรวจนะครับที่ ได้แสดงออกถึงความมีน้ำใจนะครับ ครับในลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญผู้ บังคับการ ตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับท่านพลตำรวจตรีดรศิริสันต์เยื้อนสงวนชัยนะครับพร้อมคณะนะครับได้มอบเงิน พร้อมทั้งคุณจุรีพรสินธุภัยประธานแม่บ้านจังหวัดกาฬสินธุ์อดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับได้มอบเงินบำรุงขวัญให้กับทางคณะเจ้าภาพครอบครัวสิงห์อ้นในวาระโอกาสนี้ครับ
สถานีตำรวจภูธรจตุรพักษ์พิมานอยู่ก่อนก็ได้นะครับยังไม่ได้มอบนะครับท่านผู้กำกับครับขอโทษนะครับ นะครับท่านพันเอกวินทุฝังใจจะได้มอบต่อเนื่องเลยนะครับท่านครับ ในส่วนของนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ที่เดินทางติดตามก็มีนะครับท่านพันตำรวจเอกลือศักดิ์ดำเนินสวัสดิ์นะครับท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดท่านพันตำรวจเอก รัตนทัศน์ศรีพลรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เชิญ
ครับต่อไปนะครับพัน
สถานี สถานีตำรวจภูธรจตุ
ขอเรียนเชิญผู้กำกับการสถานีตำรวจผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัด จตุรพักษ์พิมานนะครับท่านพันตำรวจเอกวินทุฝังใจนะครับพร้อมด้วยข้าราชการ ตำรวจสถานีตำรวจภูธรจตุรพักษ์พิมานนะครับ ได้มอบเงิน ช่วยเหลือนะครับจำนวน สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณในน้ำใจ ที่ท่านมอบให้กับทางคณะเจ้าภาพครอบครัวซึ่งถือได้ว่าเป็น น้ำทิพย์ชโลมใจ ให้กับครอบครัวผู้สูญเสียนะครับ ซึ่งถือได้ว่าท่านเป็นวีรบุรุษท่านเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องของวีรบุรุษผู้หาญกล้าที่ ปกป้องอธิปไตยของไทยด้วยชีวิต สดุดีวีรกรรม กล้า ด้วย ด้วยหวงแหนด้วยรักและเชิดชูไทยคงอยู่ไปรู้ว่าชีวาวาย นามสิบเอกจิรายุมุมานะ อุตสาหะต่างสกุลมิหวั่นไหว คือสิงห์อ้นดังราชสีห์ผู้เกรียงไกล ไม่ยอมใครแม้ชีพม้วยมรณา คุณพ่อเทียนแม่ละออผู้ปองปั้น เลี้ยงผูกพันเฝ้าดูแลแน่หนักหนา หนึ่งสองสามบ้านปลูกรักถักทอมา การศึกษามัธยมหกสุดโชคดี นี่ถือได้ว่าเป็น นามวีรบุรุษนักรบกล้าผู้ที่ เสียชีวิตนะครับสละชีวิตเพื่อปกป้องผืนอธิปไตยอธิปไตยของไทย ไม่ให้ใครมารุกรานแม้แต่ตารางนิ้วเดียว ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามหน้าไหนก็ตามสิ่งสำคัญที่สุดท่านได้เทิดทูนบูชา รักษาแผ่นดินยิ่งชีพ ดัง คำสั่งของทหารทั้งหลายเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินให้ประชาชนคนไทย ได้อยู่เย็นเป็นสุข ถึงแม้ว่าตัวต้องตายกายต้อง ถูกดินถมฝังไว้ แต่สิ่งที่ท่านทำนั้นถือว่าเป็นวีรกรรมอันหาญกล้า ครับต่อไปจะเข้าสู่การประกอบพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุลบำเพ็ญกุศลนะครับพิธีทักษิณานุประทานแด่ดวงวิญญาณของนักรบกล้านะครับโดยจะได้เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่เคารพและให้เกียรติขึ้นทอดผ้าตามลำดับนะครับ ขอเรียนเชิญสองท่านดังนี้นะครับนายสมศักดิ์สาโรจน์นะครับวัฒนธรรมจังหวัดร้อยเอ็ดและ คุณจิราพรบุญโพนะครับผู้อำนวยการสำนักงานพุทธศาสนา จังหวัดร้อยเอ็ดทั้งสองท่านได้ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลครับ กราบอาราธนาพระมหาประเสริฐอุตตมเมธีพระมหาพิษณุราชกร ปัญญารังสีได้เมตตาขึ้นชักผ้าไตรบังสุกุลขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ
หนีไปแล้ว เป็นหยังอยู่ล่ะบาดนี้ ไปไสล่ะ
กราบขอบพระคุณครับ อันดับต่อไปนะครับขออนุญาตเรียนเชิญสองท่านดังนี้นะครับ หนึ่งพันเอกหญิงช่อทิพย์ศรีอินทร์ ภริยารองแม่ทัพภาคที่สองและคุณฤดีบุญบำรุง
เอ้า
ภริยา พันเอกบุญเสริมบุญบำรุงนะครับได้ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลขอเรียนเชิญครับ
เออเขาหนีหมดแล้ว
กับรัตนาพระครูสุตกิจจานุยุทธพระครูสังฆรักษ์วีรชัยนุตโรได้เมตตาขึ้นชักผ้าไตรบังสุกุลขอกราบรัตนาด้วยความเคารพครับ
โอ้ยเนาะ จักแม่นอิหยัง ออกซะ